โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง AuuAndT วันนี้ผมกับแอดอูจะมาดูเสร็จแล้วมาคุยกับ Peacemaker ในตอนที่ ห้า นะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนที่เหมือนจะสิ้นสุดการเกริ่นละ เพราะว่าในตอนหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะบันเทิงอยู่พอสมควรเลย เพราะว่ามันคือการก้าวข้ามไปสู่อีกมิติหนึ่งเป็นเล่าในอีกบทบาทหนึ่งโดยสมบูรณ์เลยนะครับ อ่าโดยตอนนี้เนี่ยในความรู้สึกของแอดหนูเป็นไงบ้างครับ
อืม ครับก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเดินสักทีคือตอนก่อนมันสนุกแหละแต่ว่าผมว่าเนื้อเรื่องมันดูแบบเดินแบบไม่ค่อยเดินเท่าไหร่อ่ะหลักๆเขาจะเน้นไปที่ตัวละครมากกว่าแบบค่อยๆปูแบบปมตัวละครอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะได้แบบเริ่มเห็นละการแบบ
อืม
การแบบทิศทางข้างหน้าของซีรีส์นี้ แต่ว่าที่ผมชอบของตอนนี้คือ เออคือมันมีตัวละครหนึ่งอ่ะที่มันโม้แบบผมนึกว่ามันพูดฝอยไปเรื่อยแต่ว่าเออของจริงว่ะเออ ไอไอไออะไรนะไอพญานกอินทรีอะไรของมันนะ <laughs> มหากาพย์มหากาพย์อินทรีอ่ะ
ใช่โอ้ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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 นี้ต้องพูดกันในในในฉากนะครับวันนี้ของจริง
เออ
เอออันนี้เหวอเหมือนกันว่าเฉลยเนี่ย
ใช่ อ่ะครับก็ฉากแรกนะครับก็จะเป็นแบบ ฉาก เรียกว่า flashback นิดนึงแล้วกันสามประมาณสามปีก่อนอ่ะจะเป็นเหตุการณ์หลัง
อืม
The Suicide Squad อ่ะ ที่ตัว Rick Flag เขาตุยอ่ะเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นงานศพของเขาอะแหละก็ในงานก็จะมีแบบพวกสมาชิกของหน่วยอะไร อะไรในนั้นนั่นแหละ แต่ว่า
อ่าหน่วยอาร์กัส
อืมแต่ว่าที่เด่นๆเอาแบบไอ้นี่สุดก็ตัวเอมิลี่ฮาร์ดคอร์ดกับตัว Rick Flag คนพ่ออ่ะอ่าเขาคุยกันแบบ
อ่าริแฟตซีเนีย
อืมใช่ เขาตัว Rick Flag เนี่ยเขาจะมาฝอยว่าแบบตัว Rick เนี่ยเขารักคุณมากๆเลยนะเขาแบบ รักเกินอะไรรักแบบเพื่อนหรือแบบนู่นแบบนี้อะไรเงี้ยอะไรของมันอะ
เออ ผมชอบมากเลยที่ฮาคอนเขาแบบเออหันหันกลับมาแบบพูดว่า โอ้ ท่านนายพลคะเออลูกท่านเนี่ยเขาก็รักผู้หญิงไปทั่วแล้วค่ะท่านนั่นแน่ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการตอกหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะเจ็บจี๊ดอยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมชอบอ่ะ
ใช่ใช
อ่า
่
อีกในหนึ่งก็คือตัว อาริแฟกซีเนียเนี่ยตอนนี้เขายังไม่รู้นะ เพราะว่ามันมีการปิดบังข้อมูลเนาะว่าเออใครเป็นคนสังหารลูกของเขา เขาเลยพยายามที่จะ ถามจากฮาคอตที่อยู่ในปฏิบัติการนั้นด้วยว่า เอ้ย ใครเป็นคนทำร้ายลูกฉันอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนั้นฮาคอตก็ให้สัญญาไปเนาะว่าในหน้าที่เนี่ยก็แบบไม่สามารถจะบอกได้ แต่ก็ให้คำมั่นสัญญาไปว่าเดี๋ยวจะจัดการให้ แต่ว่าเราก็ได้เห็นกันใน Peacemaker ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ในซีซั่นสองนะว่ามัน อ่าเรียกว่าคำสัญญานั้นเนี่ยไม่ไม่ทำตามสักทีจนกระทั่งณตอนนี้ก็จะตัดไปสู่ช่วงแผนเนาะในการล่อ Peacemaker ออกมานั่นเองอ่า อ่า
ฉากนี้เนี่ยมันก็จะแบบเปิดมาที่นี่เนาะไอตัว Judo Master เขาใช้ sniper เล็งอ่ะเออ ซึ่ง
ใช่
ซึ่งมึงเป็น Judo Master แต่มาใช้ปืนนี่ก็แปลกๆหน่อยหน่อย
ใช่ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันแปลกๆ
เออใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละเทนต่อเลยต่อเลยมีรายละเอียดย่อยอะไรของมันอ่ะ
อ๋อก็ในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบก็คือตัวคริสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรู้นะว่าเขากำลังถูกอากัสเนี่ยติดตามแต่ว่าด้วยความปรารถนาของเขาเนี่ยคืออยากจะมาถามฮาคอร์ดให้รู้เรื่องว่าเอ้ยในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเรื่องบนเรือวันนั้นเนี่ยยังไม่จบกันเรือวันนั้นนะครับไอ้เรื่องบนเรือวันนั้นเนี่ยเธอคิดยังไงเออเป็นตายยังไงไม่รู้ต้องมาถามก่อน แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังยังไอ้นี่อยู่เรียกว่ายังมีความระมัดระวังตัวในการนี่อยู่เพราะว่าทุกครั้งที่อ่าเขาเดินออกมาในสถานที่เนี่ยเขาจะไปพยายามเข้าไปหลบในฝูงชนเนาะเพื่ออ่าปิดบังไม่ให้ตัว sniper เนี่ยส่องหัวล่างหัวคมๆของเขาได้อ่าในขณะที่เขามานั่งคุยกับฮามันเหมือนเป็นการ flashback ล้อเลียนกับว่าในตอนก่อนน่ะถ้าจำตอนก่อนได้คือเอมิเลียที่อยู่ในอีกโลกหนึ่งเนี่ยซึ่งขอผมขอแทนว่าเอมิเลียแล้วกันนะเออในโลกที่เอมิเลียเขามีนิสัยสุภาพเนี่ยเขาก็มีการมานั่งคุยกับคลีนของโลกนี้เนาะว่าตัว
อืม
Peacemaker ของโลกนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากสูงทะลุฟ้าเลยแต่คุณเนี่ยดูดีกว่านะอะไรประมาณเนี้ยณตอนนั้นนะและในฉากที่นั่งมานั่งกับตัวฮาคอร์ดเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการล้อตอนนั้นเหมือนกันเพราะว่าฮาคอร์ดก็พยายามจะเตือนแล้วว่าเอ้ยอย่ามานะอย่ามาแต่คริสเขาก็ยังมาให้ได้ฮาคอร์ดก็เลยพูดว่าอีโก้ของนายเนี่ยมันสูงเสียดฟ้าเหมือนเดิมเลยแบบเนี้ยผมแบบโอ้ยเออไปเข้าท่าว่ะเพราะว่าในมุมมองของทั้งฮาคอร์ดและเอมิเลียเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันแต่อยู่อีกจักรวาลหนึ่งแล้วก็มีนิสัยต่างกันเนี่ยแต่มุมมองของเธอทั้งสองคนที่มองตัวอ่า Peacemaker ของแต่ละโลกเนี่ยของของพวกเธอก็ยังมองในมุมเดียวกันอยู่ว่าพวกเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงสูงเสียดฟ้าเออฉันยอมรับไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเจ๋งว่ะบทตรงนี้ผมชอบนะ
อืม ใช่ใช่ใช่นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะให้เราเห็นนะว่าไอตัวผู้หญิงตัวที่ชื่ออะไรนะซาชาอะไรผมจำสกุลเธอไม่ได้
อ่า ซาอ่าบอโดบอโด
เออเธอเนี่ยแบบเหมือนจะเป็นไอเนี่ยไซบอร์กเพราะว่าตาของเธอมันจะแบบ
เออ
เขาเรียกแหละตาแบบมันจะเรียกผมใช้คำไม่ถูกว่ะมันจะเหมือนโฮโลแกรมนิดนึงอ่ะเออ
เออเป็นแบบเป็นเหมือนคอนคือทีแรกอะผมเข้าใจว่าเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนคอนแทคเลนส์ไฮเทคอะที่แบบมันสามารถสแกนแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าเอ้ยวิถีกระสุนนี่ถ้ายิงตรงนี้นี่เข้าเป้าแน่นอนโอกาสพลาด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปแต่ในขณะที่เธอพยายามจะยิงตัว Peacemaker ณตอนนั้นเนี่ยตัวฮาคอตก็เอ่อวิ่งเข้ามานะเออวิ่งเข้ามาเข้าคุบวงในแล้วก็ทำให้ตัว Peacemaker เนี่ยสลบไปได้เนาะแล้วก็พาตัวกลับไปยังอากัสอะไรแบบนี้แต่ก็มีการเฉลยที่สำนักงานอากัสนี่แหละว่าตัวบอโดเนี่ยเขาเป็นไซบอร์กไซบอร์กที่ไม่ใช่ไซบอร์กที่อยู่ในทีนไททันนะครับคนละคนกันที่เป็นผู้หญิงอ่า
อืม
แต่เหมือนกับว่าเธอถูกประสบอุบัติเหตุสักอย่างแหละทำให้ร่างกายมันเสียหายนะก็เลยต้องเสริมเหล็กเข้าไปก็เลยกลายเป็นไซบอร์กที่ค่อนข้างจะคลั่งนิดนึงเออจริงๆเธอมีประเด็นนะตอนนี้เยอะมากเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
อืม อืมอืม ใช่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 เออผมจำไม่ได้ว่าตกหอป่ะนะแต่เห็นมันพูดอยู่อ่ะเออผมอันนี้ผมตกหล่นนิดนึงแต่ผมชอบไอ้ฉากนี้ว่ะไอ้ที่จอห์นอีโคโนมอสบอกว่าฉันอ่ะได้ถ่ายรูปตอนเธอแบบสภาพร่างกายเละอะเออแล้วติดเป็นรูปวอลเปเปอร์อ่ะเออ
เออแล้ว เออฮาคอร์ดมันบอกเอ้ยมึงจิตป่ะเนี่ยจอนไหวปะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยแบบเอ้ย
เออ
คือผมชอบเอ่อ character ของจอห์นอีโคโนมอสนะเพราะว่าเขาเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในแบบในแบบของตัวเองอ่ะเขาแบบอะไรนะแบบเอ้ยแบบฉันทำให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันมันเป็นคนขี้ขลาดอะไรอย่างงี้แค่แบบจ้องหน้าใครนานๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นความกล้าที่สุดในชีวิตฉันแล้วอะไรแบบเนี้ยเออคือเขาแบบคือคือ คือรู้ตัวเองเป็น loser อะนึกออกป่ะแต่แบบสามารถกล้าพูดได้เลยว่ากูเป็น loser อะทำไมวะมึงทำไมอะกูอะไรประมาณเนี้ยเออแบบมันเจ๋งว่ะผมว่านะ
เออ ใช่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  อ่าแล้วก็
อ่าทีนี้
มาฉากฮา
โอ้โหฉากดีลงานฉากดีลงาน
ฮา เออก็ตัวอันนี้เนาะตัว ตูลีเนี่ยเขาได้งานมาจากไอหน่วยทหารอะไรสักอย่างอะ
เออที่เขาลงโฆษณาไว้ magazine อะนะ
แล้วว่า อืมใช่แล้วบอกให้นะเป็นล้างคอนกรีตหรืออะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับคอนกรีตอะ
เออแบบดีลงานแบบเอ่อคนกรีกนะครับเออเป็นคนกรีกอะไรอย่างงี้ซึ่งทีแรกก็แบบเอ้คนกรีกคือดีลงานก็เสร็จสรรพแบบว่าเหมือนคุยกันได้ด้วยดีอะนะว่าเออดีลงานกันเรียบร้อยแบบอุ้ยคุยกับตัวเอเลี่ยนหรือ Vigilante เนี่ยว่าเอ้ยฉันได้งานแล้วอะไรอย่างงี้ซึ่งไอ้ Vigilante เนี่ยมันหันมาบอกว่าโอ้ฉันไม่รู้นะว่าคนกรีกในสายงานไอ้ตรงเนี้ยไอ้สายงานพวกบริการสายลับอะไรพวกเนี้ยมันเป็นยังไงเออแต่ว่าในเชิงของการ อ่า ค้าแบบนั้นน่ะเออผมพยายามจะเลี่ยงคำอยู่เพราะว่าบางที
อ่า
YouTube อาจจะแบบเซ็นเซอร์
อืม
ก็มันหมายถึงการเข้าประตูหลังนะครับอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวรีแบบฮะนี่กูเพิ่งดีลงานอะไรไปเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม เออใช่ แล้วไอเนี้ย
ก็เป็นอะไรที่เป็นไอ้ไอ้นี่ใช้ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญในฉากเนี้ยไม่ใช่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเป็นนักล่าอินทรี
แบบ เออใช่ใช่ใช่ อ่า
เออแกอยู่ในฉากนี้แต่ว่าแกวางแผนไปแล้วรอบแรกนี่คือแกใช้ยาพิษเนาะใส่ไปในตัวหนูเออแล้วก็กะว่าให้อิกลี่เนี่ยมันมา
อืม
กินหนูแล้วก็จะน็อกไปแต่ว่าเดชะบุญนะครับอิกลี่ที่แรกก็มาแหละแต่ว่าสุดท้ายก็โดนนี่แย่งไปอ่าจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกเออ
อืม ไอ้จริงๆเนี่ยตอนแรกผมก็แบบแอบแอบเสียวๆหน่อยเหมือนกันนะเอออีกลี่เนี่ยจะโดนหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่าแล้วก็ไอ้จริงฉากนี้เราพูดพูดไปแล้วแหละเออไอฉากนั้นแหละที่เขาคุยกัน
นี่ ใช่ใช่ เอ้ยแต่ผมชอบเป็นตอนที่เขาไอ้นี่มานะแบบว่าตอนแรกนี่คือหิ้วปีกตัวคริสมาเลย Peacemaker เข้ามาเสร็จปุ๊บ <laughs> จอนจอนมันก็แบบพยายามชะเง้อมองนะคือแบบนั่งอยู่ในคูหาอยู่ในไอ้นี่อยู่ในในที่ที่ตัวเองแล้วทำงานตัวเองสักพักแม่งทักเลยเออจอนอะไรอย่างเงี้ยแบบโหจอนแบบคือทุกคนทั้งหันมามองอ่ะนึกออกว่าแบบมีคนหันมามองแบบเอ้ยมึงรู้จักกับไอ้คนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยจอนคือถ้าเป็นจอนผมจะคิดในใจว่าเอ้ยมึงทักกูทำไมวะอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เหมือนว่าที่มันทักจอนไปเนี่ยแหละแบบเพื่อให้แบบไปลงประวัติของไอ้ตัวคิดอะว่าแบบเขาโดนจับมาที่เนี่ยเพราะว่าตอนแรกอะมันเหมือนจะใช้วิธีไอ้เนี่ยเว้ยไอ้ตัวลิกลิกตัวพ่ออะมันจะแบบใช้วิธีอุ้มหายอะเออผมใช้คำนี้แล้วกันเออแบบ
ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่เพราะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจอห์นเนี่ยทำการลงประวัติเอาไว้อ่ะมันจะเป็นการเหมือน save ในตัวว่าเออตัว Peacemaker เนี่ยมีประวัตินะเคยมาที่นี่ทำตัวจับตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยมันอย่างว่าจะมีในระบบไงยังพอสืบหาได้แต่ถ้าไม่ลงอะไรไว้เลยอ่ะเขาจะสามารถถูกอุ้มหายได้ทันทีซึ่งในกรณีก็ไม่เชิงอุ้มหายหรอกแต่มันคือการอ่าซ้อมมวยนะครับเออ
อืมใช่ใช่ใช่ นะครับก็
เอาจริงๆก็ไอตัวอันนี้พูดถึงไอ้นั่นก่อนกันก่อนที่จะไปฉากที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้แหละเออก็ตัวตัวตัวจอห์นซีนาเอ้ยไม่ใช่จอห์นซีนา
<chuckles>
Peacemaker เขาก็โดนตัว Rick Flag คนพ่อซ้อมแบบระบายความคับแค้นอะเรื่องลูกของเขาอะไรประมาณนั้นเออจริงๆเนี่ยผมผมอันจริงมันอาจจะเพราะตัวละครมันแค้นอยู่เนาะแต่ว่าผมชอบบุคลิกแกในไอ้นี่มากกว่าว่ะ
ใช่
Creature Commandos อะเออ
อ๋อ
อืม
คือเอาจริงๆมันมันค่อนข้างต่างอยู่พอสมควรนะกับ Creature Commandos ที่เราเห็นตัว
อืม
Rick Flag ในตอนนั้นน่ะอืมแต่ผมพอจะเข้าใจได้แหละที่ดูบอกเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาแค้นอยู่ไงเออ
อืมผมว่า อืม ใช่ใช่ใช่ผมว่าในนั้นแกจะดูขรึมกว่านี้หน่อยอ่ะเออในนี้ก็แบบเออ
เออขรึมแล้วก็ดูแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะอาอารมณ์ดีกว่าเนี้ยเออแบบมันจะมีแบบลูกมันจะมีความแบบเออดีเซลนู่นนี่นู่นนั่นอะอะไรแบบเนี้ยเออแต่นี่คือเหมือนแกมุ่งจะล้างแค้นอย่างเดียวนะแต่ว่า
เออ อืม ใช่ใช่
มันจะมีอยู่ฉากท้ายๆที่แบบว่าเหมือนแกเฉลยทุกอย่างไปว่าเออทุกอย่างเนี่ยผมจัดฉากนะผมแค่แกล้งแสดงอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆก็เป็นแผนที่จะตามไปหาแหล่งกบดานว่าประตูมิติอะอยู่ไหนอะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณมั่นใจไหมอันนี้ถามในความรู้สึกกูก่อนว่าคุณมั่นใจไหมว่ามัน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 วางแผนไว้
อืม ไม่ ไม่ คือถ้าเป็นแบบเออ Rick Flag ในการ์ตูนอันนั้นอ่ะผมผมคิดว่าอาจจะเป็นแผนแต่ว่าพอเป็นในซีรีส์แล้วไม่รู้ดิผมว่าไม่ไม่อ่ะผมว่าไม่อ่ะไม่อ่ะผมว่าอันนี้พลาดแล้วจะเหมือน
โอเคโอเค
เหมือนเหมือนเหมือนเปลี่ยนเป็นแผน A เป็นแผน B อ่ะเออ
เออเออเออใช่ใช่ใช่นี่ผมอันนี้ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
อืมครับอ่ะแล้วก็มาฉากที่ตัวเอออาจารย์แดงนะครับเออแกแกเรียกว่าตามมาตามหาอีกลี่แล้วเออ
อืม
แต่จริงผมชอบปืนแกว่ะไอ้ปืนอันเบลเลอร์นะ
โหโคตรปืนโคตรปืนไรเฟิล
เออ เออใช่ใช่ใช่
เอาคุณมีภาพใช่ไหมคุณมีภาพ
เออน่าจะอ่านี่แหละ
นี่
ปืนแบบ
โคตรปืนไรเฟิลไว้ล่าอินทรีนะครับแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าในในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ล่านะครับแต่เขาเนี่ยคือผู้ถูกล่าแต่ในฉากที่แกยิงอิกลี่ตกเนี่ยซึ่งตอนนั้นเขาเข้าใจเป็นอิกลี่เนาะ
ใช่ อืม
ไม่มีเหยี่ยวตัวหนึ่งอินทรีตัวหนึ่งตกลงมาซึ่งทำให้ผมคิดในใจหรือจะใช่วะ เพราะว่าเสียวไงเสียวมากเลยแบบโอ้หรือจะใช่วะแบบว่าพอมันนิ่งเลยมันแน่นิ่งไปเลยแต่ว่าณจุดจุดนั้นก็เฉลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่า
อ๋อเหรอ อืม
ใช่อ่าเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้เนาะไอตัวนี้ก็ตาม
กันนะ
Peacemaker มาตัวเนี่ยแหละ
ใช่
ยูโดมาสเตอร์
เพราะว่า เอ่อในฉากตอนนั้นน่ะตอนที่ตัวฮาคอร์ดมาพยายามให้บอกว่าให้จอห์นเนี่ยทำการลงทะเบียนซะเออขึ้นประวัติว่า Peacemaker เนี่ยถูกเราจับมาอะไรก็ว่ากันไปซึ่งในทีแรกอะจอห์นก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็อ่ะเป็นเพื่อนกันจำใจทำแต่ว่าเอ่อตัวเหมือนโบโดมั้งสังเกตได้ว่าเอ้ยอิโคโดมอสนายทำอะไรอ่ะเออเขาแบบพุ่งเข้าไปหาเลยว่าเอ้ยนายทำอะไรอ่ะแล้วแบบอีโคโดมอสก็บอกว่าเออผมก็ลงประวัตินะครับมันก็เป็นหน้าที่ผมเนี่ยเราเราจับคนมาเราก็ต้องลงประวัติใช่ไหมเออผมไม่ทำอะไรผิดผมทำตามกฎหมาย
อืม
เออเฮ้ยผมชอบอ่ะผมไม่ทำอะไรผิดผมทำตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ แต่ผมเบอร์อย่างหนึ่งคือตัวเฟอร์รี่มันหนับหนุนว่ะ
อืมผมว่า
เออ มันมัน มันหันมาบอกกันนะแบบ เฮ้ย นายทำถูกแล้วเว้ย
ผมผมผมรู้ละเพราะอะไรผมว่าไอตัวเฟอร์รี่มันไม่ชอบลิกแฟกเว้ยมันไม่ชอบลิกแฟกคนพ่ออันนี้ผมเดานะ
ผมว่า ผมว่ามันก็อาจจะไม่ชอบตัวบอร์โดเหมือนกันน่ะ
เออ
สังเกตไหมในตอนก่อนน่ะที่แบบ ที่คุณมอสบอกว่า เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าตัวเฟอร์รี่เวลาคุยโทรศัพท์กับคุณน่ะ ตอนที่คุยกับคุณน่ะ มันหันมาขยิบตาให้ผม อะไรแบบเนี้ย เออ
อืมอันนี้ผมแอบเห็นต่างผมว่าไอ้เฟอร์รี่อ่ะมันชอบบอร์โดเว้ยแล้วมันหึงเออ
ผมว่ามัน อ๋อ โอ้ โอ้ อย่างงี้นี่เอง เออ มันมันก็เป็นคนสัปดนใช้ได้เหมือนกันนะไอ้เฟอร์รี่เนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าพูดจริงๆนิสัยมันอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็พูดแบบเร็วๆนะก็ก็เป็นฉากที่ตัวนั่นแหละตัววิจิแลนซ์เนี่ยก็มาเห็นตัวอิกลี่อะไรประมาณนั้นเรียกว่าเขาเรียกอะไรบอกอิกลี่ก่อนว่าเราสองคนเนี่ยจะไปแบบทำธุระอ่าอะไรประมาณนั้น
อา จะไป จะไปหาตัวบอสของนาย พ่อของนายว่าตอนนี้เขาไม่มาสักที
เออ
อะไรแบบนี้ ก็เลยทิ้ง
ใช่
Eagly เอาไว้
ใช่ครับแล้วก็อันนี้พูดแล้วเนาะไอ้ปืนปืนมหากาพย์เนี่ยเออ
อืม
แล้วก็
อา
ไอ้
นี่คือ Judo Master ที่ Rick Flag นี่ก็เรียกว่าแผนซ้อนแผน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแผนซ้อนแผนจริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
อืม
อา แต่มีการให้ Judo Master เนี่ยแอบสะกดรอยไปเพื่อหาที่ว่าไอ้ที่ตั้งของประตูมิติเนี่ยมันอยู่ไหน เออ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันแกล้งอัดไปงั้นแหละ มันเป็นแผน มันเป็นแผน นั่นนั่นแน่
อืม
ซึ่งตัวบอร์โดก็ เอ่อ เรียกว่าเธอค่อนข้างที่จะอ่อยใช้ได้อยู่นะ เออ แล้วเหมือน Rick Flag มันจะเล่นด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ มันจะเล่นด้วย ทำให้ผมนึกถึงตัวเจ้าหญิงของประเทศนู้นน่ะ ที่ อ่า ใน Creature Commandos เลยอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นมันเล่นตัว แต่นี่มันไม่เล่นตัว
อืมใช่ใช่มันนะมันบอกเลยนะให้เรียกฉันว่าลิกกี้เออ
เออ
เออเออ
เอ้ยแต่ปกติว่าเป็นนิสัยมันอยู่แล้วป่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ที่มีใครชอบ ทุกครั้งที่มีคนเรียกแฝงว่าผู้บัญชาการอ่ะ แต่มันชอบแบบว่า เอ้ย เรียกฉันว่าริก ไม่ต้องเรียกผู้บัญชาการทั้งสิ้น
เออ
เรียกฉันว่าริกอย่างเดียวพออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ confirm ก็คือ ในตอนที่ตัว Judo Master อ่ะรู้สถานที่ตั้งของอันนี้ละ เออ ของที่บ้านของ Peacemaker แล้วเนี่ย อ่า ตัว ฟอลลี่เนาะ ก็ได้รับโทรศัพท์จากตัว Judo Master ว่า เออ มันอยู่ที่ไหน แล้วก็รีบมารายงานตัว Rick Flag ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ตัวบาโดก็นั่งกุ๊กกิ๊กกระหนุงกระหนิงกับ Rick Flag อยู่อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เฟอร์รี่นี่เหวอใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ เออใช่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 
นี่กุ๊กกิ๊กกระนุกกระนิกกันอยู่
ใช่ใช่นะครับอ่าแล้วก็มาพูดถึงฉากที่เรียกว่าแม่งของจริงนี่หว่ากูนึกว่ามันเพ้อไปเรื่อยแหละก็คือไอตัวอีกเลี่ยมันเป็นไอ้นี่เว้ยอินซีมหากาพย์ของแท้มันมันไม่ใช่
ใช่ เอออินซีมหากาฬ
เออมันไม่ได้แบบเป็นแค่แบบไออาจารย์แดงมันเพ้อเฉยๆอ่ะไม่ใช่เว้ยอาจารย์แดงมันพูดจริงไม่ได้มาเล่นๆ
ใช่ มันคือเจ้าแห่งอินทรีของแท้เลย
เออ
เอาต้อง ต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อ อิกลี่เนี่ย มันไม่ใช่อินทรีเบต้านะ แต่มันคืออินทรีในเชิงที่แบบ
เออ
เอ่อ เป็นเหมือนไสยศาสตร์ไปแล้วอ่ะ เออเจ้าแห่งอินทรีทั้งปวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห แบบไปกลางปีกคือแบบ อื้อหือ
อืม
ตาเปล่งออร่า แล้วมีออร่านี่ มีออร่าด้วย อย่างใช่เลย
มัน
อ่า
มันเรียกว่ามันอารมณ์นี่ป่ะจิตจิตวิญญาณของป่าอะไรแถวๆนั้นอ่ะเออแบบ
ใช่ๆ ๆ บอกเลยว่า เอ่อ พี่นักล่าอินทรีคนนี้ก็แบบ "เฮ้ย ฉันขอโทษ อย่าทำฉันเลย" อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ "เฮ้ย มึงยิงลูกน้องกูตายไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้ เพราะงั้นจัดการเสีย" อะไรอย่างงี้อา
อ่า ไม่น่ารอดละ
เรียกได้ว่า อา ไม่รอด ๆ
ไม่ไม่น่ารอดเลยมีนิ้วละมีเหลือแค่นิ้วอ่ะ เออนะครับก็อันนี้ก็ที่พูดถึงไปแล้วก็ตัวนั่นแหละที่ตัว
อืม
เออยูโดมาสเตอร์มันติดต่อไปที่เฟอร์รี่นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยแหละตัว
นี่ เขาทิ้งแล้ว
ตัวจอห์นซีนาไม่ใช่จอห์นซีนา Peacemaker เนี่ยเขาจะทำการปิดประตูมิตินะครับอ่าเพราะว่าเขาแบบรู้สึกว่าโลกเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับเขาแล้วเขาเลยแบบจะไปอยู่ที่นู่นเลยดีกว่าเออ
อืม
แล้วเขาก็เขียนจด
เพราะว่า
จดหมายสั่งลาเออ
อา เขาเขียนจดหมายไว้สั่งลาเนาะ เขา คือเขาบอกประมาณว่าแบบว่า คือเขารู้ว่าตัวเองอะทำผิดเว้ย ตอนที่โดน อ่า ตัว Rick Flag เนี่ยซ้อมอยู่ในห้องนะ เขารู้ว่าตัวเองทำผิด แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะชดใช้แล้ว แต่ว่าไม่ มัน มันไม่มีคนให้โอกาสเขาอะนะ เออ พูดงี้แล้วกัน
อืม
เออ เขารู้สึกแบบว่าไอ้โลกใบนี้มัน โอ้ ไม่ได้แล้ว ไป ไปโลกฝั่งนู้นเลยดีกว่า เออ แล้วก็แบบมีการเรียก Eagly ไปด้วยนะ เออ เราจะไปผจญภัยที่โลกฝั่งนู้นกันดีกว่า อะไรแบบนี้ ฝั่งนี้คือทิ้งแล้ว แล้วก็เขียนจดหมายเอาไว้ให้อะเนาะ ในขณะที่พวก Rick Flag เองก็ อ่า กำลังตามมาที่นี่อะนะ เออ แต่เรียกว่ามาช้าไปหน่อย มาช้าไปหน่อย
อืมนะครับจริงๆไอตอนเอเดียนมันร้องไห้ก็แอบเศร้าเหมือนกันนะเออแบบแบบเอ้ยเพื่อนกูไปแล้วเอออะไรประมาณนั้นแต่ว่าผมชอบฉากนี้ว่ะที่ตัวเออผมเรียกจอห์นซีน่าสักกูชินปากเลยตัว
อืม ทิ้งเพื่อนไง
Peacemaker แกแบบไปไปหาแบบครอบครัวแกในจักรวาลหนึ่งแล้วแกบินพร้อมอิกลี่ด้วยอ่ะเออโคตรเท่เลย
เออ
เออแบบ
ต้องเปลี่ยนชื่อแก๊งใหม่เปล่า จาก สาม ตัวตึงเป็น สี่ ตัวตึงเปล่า
เออแบบเออเท่จัดเลย
เออ เฮ้ย แต่มันไอ้นี่เหมือนกันนะ ตอนที่แบบเปิดมาแล้วแบบ ที่พี่เขาเปิดออกมาแล้วแบบ เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ อ๋อ นี่ Eagly เขาเป็น เอ่อ คู่หูใหม่ของผม อะไรอย่างงี้
อืม
เราจะไปกอบกู้โลกด้วยกัน อะไรแบบนี้ เออ แล้วแบบพี่มันก็รับ พี่มันก็จะรับง่าย ๆ เลยนะ เออสงสัยมันไม่คิดอะไรมากมั้ง
อืม ไม่ไม่คิดอะไรหรอกมันคิดว่าไอ้นี่แหละมั้งหรือว่าเพราะว่านกอินทรีเป็นสัญลักษณ์อเมริกาด้วยมันเลยไม่คิดอะไร
เฮ้ย อย่างงี้ถ้ากลับมิตินี้มีอินทรีมหากาพย์
เออ
สอง ตัวหรือเปล่า ถ้าถ้ามีอีกตัวจริง
เออ
ๆ นะ <chuckles>
เอออาจจะเป็นอินทรีมหากราพแล้วอาจารย์แดงในจักรวาลนี้เป็นไงวะอยากจะรู้
โอ้โอ้ไม่ทราบเลย เหมือนที่ Vigilante มันบอกอะ ที่มันรู้เรื่องว่ามีประตูอีกโลกหนึ่ง แล้ว แล้วมันบอกว่า เอ๊ะ ตัวฉันอีกโลกหนึ่งจะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
เอออาจจะเป็นคนแบบเข้มเข้มอ่ะเออ
เออ แต่ตอนบินคู่กันนี่อย่าง โอ้ อย่างเท่เลย <chuckles> บินคู่กันมี
ใช่
Eagly บินข้าง ๆ นี่อย่างเท่ บินกัน สี่ ตัวตึงเลยครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ไปฉากที่ตัวแก๊งเขาเรียกนะแก๊งเด็กถนนเก้าสิบเก้าอะไรสักอย่างอ่ะผมลืมลืมชื่อแกไปละ
อา ถึง สิบเอ็ด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะครับ
เอาเออถนน เออถนนสิบเอ็ดถนนสิบเอ็ดก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องจดหมายแหละว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าตัวฮาคอร์ดเนี่ยเหมือนเขาเหมือนเธออยากจะไปช่วยลิกไม่ใช่ลิกเออตัว Peacemaker
Peacemaker
เออกลับมาจักรวาลนี้เออ
ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัว Peacemaker หรือว่าคริสเนี่ยเขาใช้ชื่อของตัวอเมเลียได้ค่อนข้างชัดเจนดีก็คือเขาจะเรียกตัวเอมิเลียนอีกโลกหนึ่งที่นิสัยจะเรียบร้อยกว่าเนี่ยเรียกว่าเอมิเลีย
อืม
แต่ในขณะเดียวกันตัวฮาคอตเนี่ยซึ่งอยู่ในโลกของตัว Peacemaker ดั้งเดิมซึ่งมีคำว่าผู้ชายเป็นพิษเนี่ย Peacemaker ใช้คำว่าฮาคอตไปเลยมันก็
อืม
แยกกันชัดเจนดีนะว่าเออใครคือเอมิเลียใครคือฮาคอตแม้ว่ามันจะเป็นตัวตนเดียวกันที่อยู่ต่างจักรวาลก็ตามทีอืม
ใช่ครับ
ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็คือ อันนั่นแหละเราจะไปช่วยเพื่อนของเรากันอ่า ซึ่งบอกเลยว่าพี่ อ่าจอห์นนิโคโนมอสผมนี่แบบโอ้ยซวยอีกแล้วทำไมต้องเป็นกูทำไมกูต้องมารับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เรียกได้ว่าแบบ เขาจะโดนไล่ออกหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่า
ใช่ใช่
<laughs> เออไม่ไม่เรียกว่าเส้นหน้าที่การงานเขานี่ไม่น่าจะไอ้นี่แหละ
เออแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเออเขาก็ยอมอ่ะนะนี่มันมีการออกข่าวนะว่าสามตัวตึงเลยนะโค่นไคจูได้ใช่ไหมเออ
เออ รู้เปล่า
แล้วก็มานี่มาที่ฐานของอาร์กัสแล้วกลับมาเจอตัวอเมเลียแล้วลิกแฟตไปไหนวะลิกแฟตซีจูเนียร์เนี่ยไปไหนวะ
โอ้ เออไม่รู้เออรู้ป่ะไอตอนเขาออกข่าวไอแก๊งสามคนมันมันล้มไคจูเนี่ยผมนึกถึงซูเปอร์แมนเว้ย
ใช่
เออแบบ เรียกได้ว่าแบบไคจูตัวนั้นคือไอไคจูในซูเปอร์แมนป่าวะแบบดีไซน์คล้ายๆกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยจักรวาลนี้ไม่มีซุปเปอร์แมน
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไปได้
เออ
เป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
หรือว่า หรือว่าคลาร์กเคนต์กลายเป็นแบ็กแมนแทน <laughs> อันนี้พูดเอาขำนะไม่ไม่น่าใช่อ่ะ เออ
หรือจักรวาลนี้คือจักรวาลของ Zack Snyderverse กันนะ
คิดว่าตอนต่อไปจะเป็นไงบ้าง
ในตอนต่อไปเนี่ยเท่าที่ดูในตัวอย่างนะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรเพราะว่า อ่าตัวลีเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะใช้ตัวกระเป๋านั่นน่ะในการเปิดประตูมิติเชื่อมเนาะในการที่จะพาตัวคลีนกลับมา ซึ่งจริงๆคลีนมันก็ตรงจะเต็มใจจะไปแหละเอออยากจะไปอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนกับว่าตัวฮาคอตเองก็มาที่อาร์กัสเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้มาคนเดียวมากันยกแก๊งเลยอ่าแต่ว่าในตัวอย่างอ่ะยังไม่ได้เห็นนะว่าคนอื่นในแก๊งเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะ
โอ้
ทฤษฎี โลกนี้ปลอดคนผิวสีของแอดอูแล้วพอลีข้ามมาเนี่ยมันจะเป็นจริงที่เราคิดหรือเปล่า
เออ เออ
เอออันนี้น่าสนใจนะ
เออ เออแล้วแล้วยูโดมาสเตอร์ล่ะที่เป็นคนเวียดนามอ่ะจะปลอดภัยไหม <laughs> เขามองเขามองคนเวียดนามเป็นไงวะ
เออจริงๆผมว่ายูดูมาสเตอร์มันน่ามันน่าจะตามเข้ามาด้วยอ่ะมันมีมันมีฉากให้เห็นนะ
มันมามันมาใช่ใช่ใช่
แต่แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนนั่นเอง <laughs> มันมันหายไปไหนนั่นเองเออ
อืม ผมผมสงคือ
แล้วชุดชุดมันเด่นมากพูดตรง
ใช่ใช่คือนอกจากลีเนี่ยผมก็สงสัยยูโดมาสเตอร์อีกคนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเขาหลุดมาจากจักรวาลเนี่ยเขาจะโดนไอ้นี่ไหมถึงเขาจะไม่ใช่คนดำก็เหอะ
เอ้ยแต่ความแปลกอย่างหนึ่งผมเห็นในตัวอย่างเหมือนลิกแฟตซีเนียร์แกจะเป็นรปภว่ะ
โอ้อ๋อเหรอ ไม่ไม่รู้เหมือนกันวะ
เออเหมือนเขาจะเป็นรปภในอากัสแต่เขามีหมาตัวหนึ่งด้วยเหมือนสุนัขตำรวจอ่ะเออแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมดูผิดหรือเปล่านะแต่เหมือนแต่เหมือนจะใช่แบบเหมือนชุดรปภเลยผมเลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะลูกมึงเป็นพนักงานในนี้แต่ว่าตัวมึงเป็นรปภอย่างนั้นเหรอมันใช่เหรอวะ
ทำไมเอ๊ะ เออก็อาจจะเป็นไปได้ป่ะแบบ อันอันนี้อันนี้อันนี้แบบจะเหมือนละครไทยนิดนึงอะแบบ เออทำงานเลี้ยงลูกส่งลูกอะไรเงี้ยให้
อ๋อเออเอออาจจะเป็นไปได้ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันในว่าตอนที่หกเจ็ดแปดที่เหลือเนี่ยนะเออมันจะพีคสมคำล่ำลือไหมเออ
เออ ใช่ใช่
Peacemaker เนี่ยซึ่งตอนนี้ยังไม่พีคสักทีรออยู่ว่าจะพีคเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตอนต่อไปเนี่ยมันจะพีคไหมเออรอดูรอดูนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อ่ามีประมาณเท่านี้นะครับผิดพลาดยังไงข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีทฤษฎีไหนอยากจะพูดถึงจักรวาลนี้เนี่ยก็พิมพ์กันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างสุภาพนะครับวันนี้ผมให้ดูไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ